กาละครั้งหนึ่ง ในป่ามหัศจรรย์ มีเห็ดน้อยมิโกะสีชมพูแสนน่ารัก วันหนึ่ง เธอตื่นมาเห็นทางสายรุ้งวิบวับอยู่หน้าบ้าน ว้าว มิโกะตื่นเต้น เธอเดินตามทางสายรุ้งไป ระหว่างทาง มิโกะเจอแกะเมฆปุยสีขาวหัวเราะคิกคัก เมฆกิ๊กกิ๊กแกะเมฆทักทาย แล้วลอยเต้นไปพร้อมมิโกะ ไม่นาน พวกเขาก็เจอสตรอเบอรี่สีแดงสดใส มีขาเล็กๆกำลังร้องเพลง ฉันคือเบอร์รี่บับเบิลยินดีนะ ทางสายรุ้งพาไปโลกขนมหวาน มีต้นไม้ใบอมยิ้ม และแม่น้ำช็อกโกแลต แต่ดวงอาทิตย์มาร์ชเมลโล่ก้อนใหญ่กำลังง่วงนอน โลกเลยดูหม่นหม่นๆเราต้องปลุกดวงอาทิตย์ มิโกะบอก มิโกะ แกะเมฆกิ๊กกิ๊กและเบอร์รี่บับเบิลจึงร้องเพลงที่ร่าเริงที่สุด อรุณสวัสดีนะดวงอาทิตย์มาร์ชเมลโล่ ดวงอาทิตย์มาร์ชเมลโล่ค่อยๆลืมตา ยิ้มกว้างและส่องแสงสีทองไป